สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 10 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ก็จะมากล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ ในขณะที่ผมพูดนี้นะครับ ก็อาจจะมีไฟฟ้าตกนะฮะ ซึ่งอาจจะมีเห็นภาพอาจจะเป็นสีดำบ้าง ตอนนี้ไฟฟ้าติดอยู่นะครับ ก็อยากจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับ เรื่องนานาสารคติ จากมหาอาทิตย์นะให้ชื่อเรื่องว่า นานาสาระจากมหาอาทิตย์รักษา วันนี้จะได้พูดถึงเรื่อง ไหว้พระ เพื่อยกกำลังใจ หรือว่าเพื่อยกจิตใจของเราให้สูงนะครับ การไหว้พระนั้น เราจะสังเกตว่าขณะที่เราไหว้พระนั้นนะครับ พระที่เราไหว้ จะอยู่ในที่สูงเสมอ แล้วสิ่งที่เราไหว้นั้นจะเห็นดอกไม้สวยงาม แม้กลิ่นก็กลิ่นหอมด้วยธูปนะ สว่างไสวด้วยแสง แห่งเทียน นะครับแม้ปัจจุบันนั้นจะมีเทียนที่ไม่ได้จุดด้วยไฟจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นเทียนที่ ไฟฟ้านะใช้ไฟก็ทำให้สว่างไสว กลิ่นหอมแล้วก็มีความสวยงามของดอกไม้ซึ่งดอกไม้นั้นก็อาจจะไม่ใช่ดอกไม้สด แต่เป็นดอกไม้ประดับดอกไม้พลาสติก เราจะสังเกตว่าเมื่อเราไหว้พระ เราได้อะไรนะครับ ผมมาพิจารณาดูแล้วเมื่อเราไหว้พระนั้น เราได้แก่เราโดยตรงเลย นั่นคือ ถ้าเราไหว้พระแล้วจิตใจเราสูงขึ้น สูงด้วยอะไรครับสูงด้วยคุณธรรมในใจ คือเอาพระที่เราไหว้แม้จะเป็นรูปวัตถุนะครับผู้ฉลาดผู้มีปัญญา ก็สามารถเอารูปวัตถุสื่อถึงคุณธรรมภายในจิตใจได้ เรียกว่าเอารูปธรรม สื่อถึงนามธรรม เช่นเรากราบพระพุทธรูป เราไม่ใช่กราบ เพียงแค่วัตถุเท่านั้น แต่เราน้อมเรื่องนึกถึงพระคุณ โดยย่อนั้นก็คือพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระมหากรุณาคุณ พระบริสุทธิคุณนั่นคือพระพุทธองค์ทรง ห่างไกลจากกิเลสบริสุทธิ์ เรียกว่า ง่ายๆเลยนะคนเราเมื่อยังมีกิเลสก็มี รักโลภโกรธหลง และรักโลภโกรธหลงกิเลสเหล่านี้เนี่ยนำความเสียหายมาสู่ชาติบ้านเมืองมาก เกิดสงครามกันก็เพราะแย่งอาหารการกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจเป็นใหญ่โดยขาดศีลธรรม แค่ความรักก็ฆ่ากันตายกันเยอะแยะ ความโลภ นะโดยขาดศีลธรรม ความโกรธความโมโหโกธาและความหลง ความเห็นผิดมิจฉาเนี่ย แต่พระพุทธองค์ทรงบริสุทธิ์จากกิเลสเหล่านี้เป็นต้น ทรงละเอียดมากนี่พระบริสุทธิ์ พระ ปัญญาคุณพระองค์ทรงมีพระปัญญา รู้แจ้งโลกเรียกว่าโลกวิทูรู้ทั้งโลกมนุษย์ ทุกโลกสามารถสอนคนให้พ้นทุกข์ได้ ด้วยพระปัญญาซึ่งพระองค์ทรง สร้างพระบารมีมา หลาย อสงไขยชาตินะ หลายกัปนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเกิดชาติเดียวจะทำสำเร็จไม่ใช่หลายชาติจริงๆเกิดแล้วก็สานต่อความดีนั่นต่อไปก็จะท่านเต็มบริบูรณ์ เรียกว่าสมเพนพุทธการกธรรมคือธรรมที่ จะทำให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าบารมี10คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นี่พระปัญญา พระมหากรุณาคือพระองค์ทรงอาศัย พระเมตตา พระมหากรุณาสงสารสรรพสัตว์ที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดนะ พระองค์จึงได้ แสดงธรรมทางพ้นทุกข์นะ ใครที่มีทุกข์ในโลกนี้ก็ทรงสอนประโยชน์ในปัจจุบัน ใครที่อยากพ้นทุกข์ใน ภพหน้าก็ทรงสอนเรื่อง สัมปรายตกประโยชน์ประโยชน์ในภายภาคหน้า หรือขั้นที่ต้องการจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดละไม่ต้องเกิดเมื่อไม่ต้องเกิดก็ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย ก็ทรงสั่งสอนทาง ดับทุกข์นั่นคือมรรคมีองค์8หรือว่าทางให้ถึงพระนิพพาน นี่ครับเพราะฉะนั้นเรากราบพุทธรูป เราน้อมนึกถึงเช่นเรากล่าวว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา นะครับซึ่งแปลว่า พระพุทธองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ห่างไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง พระควาพระองค์ทรงจำแนกแจกพระธรรมก็คือโดยย่อคือพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณและพระมหากรุณาคุณนั่นเอง แล้วก็พุทธังพระกวนตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขออภิวาท กราบไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างนี้กราบด้วยปัญญาจะได้ความรู้ไม่ได้กราบเฉพาะรูปวัตถุ ซึ่งผู้โง่เขลาเบาปัญญากราบแค่นั้น แต่กราบด้วย น้อมสู่ใจคือยกใจตัวเองให้สูงนะครับ นี่ตรงนี้ ส่วน การที่นะฮะเรา มี ความสว่างไสวของธูปของเทียนนะ กลิ่นหอมของธูปความสวยงามทางตาโดยดอกไม้ ก็เพื่อให้คนได้กราบได้ยกใจตัวเองให้สูงนั่นเอง ก่อนที่เราจะกราบพระไหว้พระเนี่ย เราอาจจะ เราอาจจะ มีความ ขุ่นข้องหมองใจด้วยอำนาจกิเลสความโลภมั่งความโกรธมั่งหงุดหงิดมั่งความหลงมั่ง ความเห็นผิดมั่งเดินทางผิดเรากราบแล้วใจเราสงบขึ้นใจเราได้มีความรู้มากขึ้นใจของเราได้มีความ เมตตาเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น ชื่อว่าเราได้ซึมซับพระพุทธคุณในใจ เมื่อเรากราบนะอย่างเช่นเทียนสว่างไสวนั้นตัวแทนของพระธรรมนะครับ นะทุกอย่างที่โบราณอาจารย์ท่านได้ตรัสเตรียมมีดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย ท่านเหมือนกับสอนให้เรารู้นามธรรมคือให้เกิดปัญญาไม่ใช่เป็นแค่รูปวัตถุเท่านั้น ท่านทำให้เราเกิดปัญญาอย่างเทียน ลักษณะของเทียนเมื่อจุดไฟแล้วจะมีความสว่างไสวเป็นเสมือน พระธรรมปัญญา เมื่อเรากล่าวคำว่าสวาขาโตภควตาธัมโม ซึ่งแปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว คือตรัสไว้ดีแล้วธรรมะพุทธเจ้าเป็นหนึ่งไม่มีขัดแย้งท่านลองไปศึกษาแหละครับธรรมะพุทธเจ้าตรัสในที่นั้นก็ดีที่นี้ก็ดี ไม่มีมาขัดกันทุกอันจะมาพิจารณาโดยแยบคายแล้วจะ ไปทางเดียวกันนั่นคือทางดับทุกข์มีรสเดียวคือวิมุตติรส รสแห่งความพ้นทุกข์ความหลุดพ้น นี่ แล้วก็ธัมมังนมัสสามิข้าพเจ้านมัสการคือแสดงความนอบน้อมพระธรรมเนี่ยกราบด้วยปัญญา กราบพระเสร็จแล้วเราได้ความรู้ได้ความสงบขึ้น แล้วกราบพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ตรัสไว้ปฏิบัติดีแล้ว เนี่ยเป็นต้น ยังมีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติซื่อตรงไม่คดโกง เราสังเกตว่าคนความคดโกงในโลกนี้เนี่ย บริหารการบ้านเมืองถ้ามีความคดโกงก็แย่จริงๆนะครับแล้วก็ปฏิบัติเพื่อเห็นธรรมปฏิบัติ สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อ ความเรียกว่าควร แก่การกราบไหว้ แต่เรากล่าวแค่ว่าสุปฏิปันโนพระ ท่านปฏิบัติดี ทำไมปฏิบัติดีไงท่านสอนให้คนเรารู้บาปบุญคุณโทษอย่างกับผมนี่นะครับที่ต้องมากล่าวอย่างนี้ก็คือแทนคุณพระรัตนตรัยนั่นเอง เราได้รู้คุณงามความดีรู้ทางทำใจให้เราสงบสุขล่ะเรารู้ของเราเองว่าเรารู้อะไร เราก็อยากจะบอกครับคนอื่นอาจจะไม่รู้อย่างเรา เขาจะคิดแต่เราต่างๆนะแต่ว่าเรารู้เรารู้อะไรทางรักษาใจของเรา พระธรรมคุณข้อหนึ่งว่าเสนทิติโกธรรมะพระเจ้าเราจะเห็นเอง แม้เราจะบอกใครก็ตามเขาไม่สามารถเห็นตามได้นอกจากเขาเห็นเองเหมือนเราจะรู้บอกว่ารส อาหารรสนั้นรสนี้ตราบใดที่ยังไม่ลิ้มรสด้วยปากของเขาเอง ลิ้นเขาไม่สามารถจะรู้รสอาหารนั้นได้ ฉันใดก็ดีธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าปฏิบัติจะเห็นเอง เพราะฉะนั้น ที่เรารู้ ผิดชอบชั่วดีนั้นพระสงฆ์ท่านก็มีความสำคัญ พระสงฆ์ท่านก็ไปศึกษาพระธรรม นำปฏิบัติ เนี่ยเพราะฉะนั้นพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถึงเกี่ยวเนื่องกัน นะครับพุทธนาที่อยู่ถึงทุกวันนี้ 2564 ในประเทศไทยเราพุทธนาเข้ามาเมื่อพุทธศักราช 236 ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยพระธรรมทูตคณะของ พระโสนกับพระอุตระก็ยังยืนมาถึงปัจจุบันนี้ 2,000 กว่าปีแล้ว ก็แสดงโบราณอาจารย์ของเราบุรพาจารย์บรรพชน บรรพสตรีบรรพบุรุษ ของเราท่านได้พิจารณาว่าพระพุทธศาสนาเป็นหลักใจ เป็นหลักของชาติ ท่านจึงสั่งสอนลูกหลานให้บำเพ็ญตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เนี่ยฮะเมื่อเรากราบพระ เราก็จะซึมซับ ปัญญาความสงบคือบริสุทธิ์ และเป็นความเห็นอกเห็นใจนั่นคือ กรุณาคุณ เรียกว่าปัญญากรุณาบริสุทธิ์ อาจจะเช่นเรา ไหว้พระหรือจะประกอบพิธีการอะไรก็ตามเราตั้งนะโมสามจบใช่ไหม เช่นว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราเปล่งทำไมต้องสามครั้ง อัฏฐะก็เดียวกันพยัญชนะถ้อยคำก็เหมือนกันทำไมต้องเปล่งสามครั้ง ท่านกล่าวไว้ว่าก็เพื่อให้เราซึมซับพระพุทธคุณเมื่อเรานอบน้อมว่า นะโม ขอความนอบน้อม อัตถุจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือนอบน้อมต่อพระพุทธคุณนั่นเองพระอรหันต์คือ ความบริสุทธิ์ ภควโตคือพระ เมตพระกรุณานั่นคือจำแนกแจกธรรมพระสัมมาสัมพุทธัสสะนั่นคือ พระปัญญาคุณ เนี่ยแต่ที่กล่าวสามครั้งก็เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดความสงบ เช่นเมื่อเราจะประกอบพิธีสังฆทานก่อนที่เราจะ กล่าวตั้งใจถวายเนี่ยเราอาจจะคิดโน่นคิดนี่นะ กล่าวครั้งแรกท่านกล่าวไปว่าเป็นอุปจารสมาธิ ให้เรียกว่าเป็นคณิกะสมาธินะครับนะโมครั้งแรกให้จิตสงบชั่วขณะ แต่ยังไม่พอจิตอาจจะวอกแวกไปอีกก็นะโมครั้งที่สอง ก็เป็นอุปจารสมาธิเป็นความสงบที่เฉียดมาอีก นะโมครั้งที่สามให้เป็นอัปปนาสมาธิให้มีความแน่วแน่มั่นคงที่เราจะถวายสังฆทานเป็นต้นรับศีลเป็นต้น นี่ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างในพุทธศาสนาเมื่อเรากราบไหว้พระ สิ่งที่เราได้คือได้แก่ตัวเรานั่นเองพุทธศาสนามีหลักหนึ่งว่า อัตตหิอัตตนาโถ นะครับตนเป็นที่พึ่งของตน อัตตาหิอัตโนคติตนเป็นคติเป็นแนวทางของตน อัตนาโจทยตนังจงเตือนตนด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นเราจะสุขหรือทุกข์ไม่มีใครบันดาลให้ไม่มีใครผู้สร้างอะไรที่ไหน ถ้าว่าเราจะสร้างการเกิดนั่นคือเรามีอวิชชาสร้างตัวเรามาให้เกิดนั่นเองไม่มีใครบันดาลสร้างให้ เพราะฉะนั้นเราจะสุขจะทุกข์ เรารู้ว่า เรียกภาษาให้ขลังๆก็คืออัตมาลิขิตอัตมาคือตัวตนอัตมัน เราทำของเราเอง แต่ในทางปรมัตถธรรมแล้วเราไม่มีตัวไม่มีตน แม้ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราถ้าร่างกายใช่ของเราแล้ว เป็นของอายกตัวอย่างร่างกายเป็นของผมผมก็ต้องบอกค่ะอ่ะเจ้าจงไปเป็นเด็กเหมือนเดิม อายุ 6-7 ขวบเจ้าจะได้มองคิดตอนนั้นว่า ขอบฟ้ามันมีฟ้าท้องฟ้ามีขอบนะผมเคยคิดอย่างนี้จริงๆ เหมือนกับกะลาครอบโลกเอาไว้เดินสุบขอบฟ้าเพราะนั้นฟ้าต้องมีขอบคิดอย่างนั้น อ่ะเมื่อร่างกายเป็นของเราจะไปเป็นเด็กสิครับ หรือเวลาเราจะป่วยก็บอกจะป่วยก็ต้องถ้าร่างกายเป็นของเราต้องไม่ป่วยสิครับท่านว่าจริงไหมครับ แต่มันไม่เชื่อฟัง นี่พระปัญญาพระองค์ถึงบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตา คือธรรมทั้งหลายทั้งมวลทั้งสังขารมีใจครองคือคนสัตว์หมาแมวอะไรต่างๆนี่แหละไม่มีใจครองเส้นโต๊ะต่างๆมันเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไปอันนี้คือปรมัตถ์นะฮะไม่ใช่พูดอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องไปมีพ่อมีแม่แล้วปรมัตถ์ต้องใช้ให้เป็นสมมติสัจจะความจริงโดยสมมติก็สำคัญทำให้รู้พระคุณพ่อพระคุณแม่ แต่ถ้าเราจะพ้นทุกข์จากโลกนี้นะ ต้องเรียนรู้เรื่องอนัตตาด้วยนี่พุทธองค์เหนือ คำสอนอื่นๆของลัทธิอื่นๆตรงที่สอนให้รู้เป็นอนัตตา พูดอย่างบนโลกหน่อยก็คือ บนคติของโลกนะคือว่ารู้จักยึดรู้จักวาง จึงจะว่างจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นอะไรทุกข์ก็ตามทุกข์จากการแก่เจ็บตายถ้าเรามาคิดว่าอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตาทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ของเราจะหาอะไรก็ตามเสียหายด้วยความประมาทพลั้งเผลอหรือสุดวิสัยก็เป็นอนัตตา การยอมรับความจริงเป็นบันไดขั้นแรกที่จะพ้นทุกข์ ถ้าปฏิเสธความจริงว่าทำไมต้องตายทำไมต้องแก่ทำไม แล้วก็ทุกข์ฟรีเพราะเรื่องนี้เป็นความจริงคือทุกขสัจความจริงคือความทุกข์ เมื่อเรากราบพระชนี้เราน้อมอย่างนี้มาเราน้อมนำมาปฏิบัติ เราก็จะได้หลักของเรา ซึ่งเรียกว่าเราจะพึ่งตัวของเราได้ พระองค์ท่านช่วยใครไม่ได้ดอกแต่ทรงบอกแนวทางวางไว้ให้ เราต้องมาปฏิบัติขัดเกลาไปจึงจะได้พ้นทุกข์สุขสมปอง เพราะฉะนั้นคำสอนพระองค์เนี่ย อักขาตาโรตถาคตาตถาคตทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้บอก พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับ หลายกัปหลายภัททกัปหลายกัน ทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาก็สอนเป็นผู้ตัดบอกทางพ้นทุกข์แต่เพียงแค่ตัดบอกพระองค์ก็ถือว่ามีพระคุณมากแล้ว เพราะบางคนยังไม่เห็นทางเลยที่จะพ้นทุกข์อย่างไรยังลุ่มหลงด้วยมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด นะ มีให้เห็นเรามากมายเพราะฉะนั้นผมกล่าววันนี้ก็คือตั้งใจพูดเรื่องว่า เรากราบพระเพื่อยกจิตใจเราให้สูง เชื่อว่าทุกท่านต้องพิจารณาด้วยตัวเองล่ะ ผมมิได้จะมาสู่รู้หรือเป็นทำนองสามเณรสอนหนังสือสังฆราชอะไร แค่ใช้สื่อนะครับซึ่งทุกคนถือว่า ทุกคนทุกวันนี้ทุกคนมีอุปกรณ์มีช่องทางของตัวเองที่จะเผยแผ่อะไรดีๆหรือจะไม่ดีก็แล้วแต่ท่าน ทุกคนมีสิทธิ์ แต่ผมตั้งเจตนาไว้ว่าชีวิตนี้เกิดแล้วก็แก่เจ็บตาย เราจะฝากอะไรไว้กับโลกฝากรอยอะไรไว้ ฝากรอยดีหรือรอยเสียนะครับ เพราะฉะนั้นการเวลาวันนี้ผมก็อยากจะฝากรอยไว้กับเรื่อง ไหว้พระเพื่อยกจิตใจเราให้สูง ถือว่าน่าจะเป็นคติ แก่ ทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีจากกระผม นายอธิรักษา ขอทุกท่านจง ปลอดภัยนะครับจากโควิด -19 จากโรคร้ายต่างๆอันนี้ก็เป็นความทุกข์ในโลกซึ่งเราเผชิญพร้อมกันอปมาเทนะสัมปาเตถะพระท่านตรัสว่า จง อย่างความไม่มาประมาทให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะเป็นทุกขสัจนะโรคภัยระบาดปัจจุบัน แต่เราก็ต้องไม่ประมาท เดินแนวทาง ทำใจรักษาใจให้ดีเพราะสุดท้ายเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราไปแค่ใจร่างกาย ที่บอกว่าเป็นอนัตตา เราก็ไปบังคับบัญชาไม่ได้แต่เป็นเหยื่อนอนหรือถูกเผาถูกฝังไป อันนี้เป็นความจริงซึ่งเขาบอกว่าพูดวินัยขัดใจพระพูดธรรมะขัดใจโยม อาจจะขัดใจใครบ้างก็ถือว่า ขัดใจให้สะอาดแล้วกันขัดให้ใสให้เงา นะครับไม่ได้ขัดให้ขุ่นเคืองอะไรกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมจะนำเรื่องประเภทนี้ทำนองนี้ มาพูดเป็นระยะเมื่อเห็นว่าควรจะพูด แล้วก็เมื่อเห็นว่าควรจะหยุดก็จะยุติลงสำหรับวันนี้ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งความดีทั้งหลาย จงให้ทุกท่านปลอดภัยมีความสุขในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อ สวัสดีครับ